ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยข่าวภูมิภาคประเด็นเด่นสุดสัปดาห์วันนี้มีอะไรบ้างติดตามครับ
Okay. Okay.
เปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสได้มีมติเลือกนายวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรและเมื่อมีการประชุมร่วมวุฒิสภาก็จะดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภาโดยอัตโนมัติครับป๋าแหงมก็เลยบุกจู่โจมตำบลวายออำเภอรามันจังหวัดยะลาบ้านเกิดของอาจารย์วันนอทันทีครับ
เพราะว่าอาจารย์สมมาจะเป็นวันวันหยุดอาจารย์กลับมาก็จะมาอยู่นอนนี่ คือเป็นการพบปะประชาชนด้วย
จัดสรรพื้นที่ สิบห้า ไร่เปลี่ยนนาร้างด้วยเศรษฐกิจพอเพียงเป็นสำนักงานให้ความรู้ประชุมวางแผนทางการเมืองของพรรคประชาชาติครับ
เจตนารมณ์ครั้งแรกอาจารย์เนี่ยจะ ทำเป็นโรงเรียนการเมือง เวลามีประชุมอะไรก็จะมาประชุมแถวนี้เรียกชาวบ้านแถวนี้มาใช้บริการตรงนี้เป็นแค่ค่าจัดศึกษาเกี่ยวกับการเมืองก็มาศึกษาที่นี่
เมื่อลงพื้นที่จึงทราบว่าชาวไทยมุสลิมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้รักและศรัทธาอาจารย์วันนอมากเพียงใดตอนนี้ท่านขึ้นสู่ประมุขสูงสุดของฝ่ายนิติบัญญัติเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ